สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวเราท่านผู้ชมเข้ามาก่อนนะคะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเดี๋ยวช่วยมายืนตรงนี้หน่อยนะครับช่วยมายืนฟังพูดจากเขา
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะบอส ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม สิวจากแกน้ำตามาสั้นทุกคนคะวันนี้เราอยู่กันที่แยกราชประสงค์นะคะตอนนี้ก็เริ่มมีการจัดขบวนแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปพาไปฟังผู้กำกับ อ่านประกาศพรกนะคะก็เดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวรอท่านผู้ชมเข้ามาก่อนสวัสดีท่านผู้ชมสองร้อย ท่านด้วยนะคะที่อยู่นะที่นี้เดี๋ยวรอท่านผู้ชมสักครู่นะคะ ทุกคนวันนี้เห็นหน้าหนูไม่ต้องรำคาญนะคะที่มีสิวตรงนี้นะคะแกน้ำตาทั้งนั้นเลยนี่ เป็นซังมากเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศไปก่อนนะคะ อ่านในผู้กำกับ
ไหนผู้กำกับคนไหนอะ
มาแล้วค่ะท่านผู้ชมมาแล้ว
อ๋อนึกว่าใช่ อันนี้แต่ไม่ยืนอย่างดี เราฟังเราฟัง ไม่ยืนอย่างดีเลย
ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็เดี๋ยวรอนะคะมีการอ่านพรกฉุกเฉินนะคะซึ่งก็ นั่นแหละค่ะทุกม็อบก็จะมีการอ่านเป็นเรื่อง ประจำนะคะไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะไม่ใช่เรื่องแปลก รอนะคะรอวันนี้รอ วันนี้คาดว่าน่าจะเป็นขบวนที่ยิ่งใหญ่นะคะเป็นการ จัดคาร์ม็อบนะคะ
ครับก็เป็นที่ทราบดีนะครับ
มันมาเองมันต้องมีมอย
นะครับ
ก็ยังไม่รู้เขาตั้งใจอะไรใครของก็เขาบอกว่า
ครับพ่อแม่พี่น้องครับนะครับ ในการรวมตัววันนี้นะครับก็ ผมจะมาอ่านประกาศนะครับในเรื่องของการกลุ่มเสี่ยงในเรื่องของการ ตามพระราชบัญญัติในเรื่องของการควบคุมโรคนะครับ ตามข้อกำหนดออกตามความในมาตราเก้าแห่งพระราชกำหนดสถานการณ์ในสถานการณ์ฉุกเฉิน
ทุกคนอยากฟังไหมคะ ถ้าไม่อยากฟังหนูจะได้เดินหนี
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับฉบับที่ยี่สิบแปด นะให้นำมาตรการข้อปฏิบัติฉบับที่ยี่สิบสี่ลงวันที่สิบเก้ามิถุนายนหกสี่เรื่อง การสวมหน้ากากอนามัย หน้ากากผ้าเมื่อสวมอยู่ออกนอกเคหสถานเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่หรือรับเชื้อ ข้อแปดห้ามจัดกิจกรรม ที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรค ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด และเข้มงวดห้ามจัดกิจกรรมซึ่งมีการรวมกลุ่มของบุคคลที่มีจำนวนรวมกันมากกว่าห้าคนขึ้นไป เว้นแต่กรณีได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ นะครับและประกาศของกรุงเทพมหานคร ในเรื่องของการสั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวฉบับที่สามสิบหก ห้ามการจัดกิจกรรมรวมกลุ่มของบุคคลที่มีจำนวนรวมกันเกินกว่าห้าคนเว้นแต่กรณีได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ นะครับและอีกหนึ่งประกาศ ประกาศของหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง เรื่องห้ามการชุมนุม การทำกิจกรรมการมั่วสุม ที่ก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ฉบับที่หก แก้ไขเพิ่มเติมตามประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบฉบับที่เจ็ดห้าม มิให้มีการชุมนุมหรือทำกิจกรรม ที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรค ในพื้นที่ที่มีประกาศหรือคำสั่งกำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดประกาศณวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหก นะครับก็ ในการทำกิจกรรมของพวกท่านทั้งหลายเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ ผิดพระราชบัญญัตินะครับก็ขอแจ้งเตือนไว้นะครับ
ศักดินาจงพินาศ
ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ ประชาราษฎร์จงเจริญศักดินาจงพินาศ
พรกฉุกเฉินไม่ใช่ม็อบอย่างเดียวนั่นแหละจะบอก
สำหรับใครที่บอกว่ามีแต่นักข่าวนะคะมาจะจะพามาแหกขี้ตาดูคนเขามากัน มากมายแล้วนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะคะตอนนี้ก็ เป็นเวลาบ่ายโมงนะคะเป็นเวลานัดแล้วนะคะตอนนี้ ตอนนี้ ก็เป็นเวลานัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มแล้วนะคะเริ่ม เออ เฮ้ยวันนี้แกมีโทรโข่งส่วนตัวนะทุกคน วันนี้ป้าเป้ามีโทรโข่งอ่ะ
มึงจะให้กูปิดถนนอีกเลนหนึ่งไหม ฮะ
ไปแล้วป้าเป้าไปแล้ว
ปิดถนนอีกเลนหนึ่ง
ทุกคนคะเจอป้าเป้าไปนะคะเมื่อกี้นี้จัดไป สวัสดีค่ะ เออสวัสดีค่ะท่านคนนะคะเรือ โอ้โห โหยหาความรักความเมตตาจากป้าเป้าแล้วป้าเป้า นวลนวล ไม่รู้นะคะแต่ที่รู้ๆวันนี้ต้องวันนี้เราต้องมาช่วยเพื่อนเรานะคะ การที่เพื่อนเรา มอบตัวต้องได้สิทธิ์ประกันตัวแล้วก็ไม่ทราบว่ามีการทำร้ายร่างกายอะไรเพื่อนเราด้วยไหมคือวันนี้เรายอมไม่ได้นะทุกคน
ปล่อยมันก่อนให้มันสู้กันมาก ไอ้ห่ามีกูคนเดียวก็ตายไปแล้ว
ป้าเป้านำทัพบอกป้าเป้า
ฮะ
นำทัพเหรอ
ด่าสิไอ้หน้าอี เออ ประเทศไทยมันของคนพ่อคนแม่มึงเหรอไอ้สัตว์ แทนที่เออ ถ้ามาชุมนุมมึงก็รู้อยู่ไอ้สัตว์ เออ เขาอุตส่าห์เออไม่ทำอะไรมากมายแค่เขามาชุมนุมแค่นั้น
ป้าเป้าด่าหน้าหีเลย
ไอ้หน้าหีไม่รู้หีรู้แตก ไอ้สัตว์
เออ เออป้าเป้าหนักป้าเป้านำทัพป้าเป้านำทัพด่าตำรวจอีกแล้ว
ถ้ากูเป็นพวกมึงนะกูจะจับรถไปเลยห้าคันสิบคันแม่งเผาหมด ไอ้เหี้ย สู้กับมันเนี่ยสู้ แบบนี้มันไม่ชนะ ไอ้หน้าหนังหี
วันนี้แกมีโทรโข่งส่วนตัวนะท่านผู้ชม
ดูอินโดนีเซียน่ะมันเป็นยังไง
เออ
ไปอ่านประวัติไว้
ไอดอลนะไอดอลนะป้า ค่ะทุกคนสำหรับใครที่บอกว่ามีแต่นักข่าวนะคะก็
ไอ้สัตว์
แหกตาดูนะ ไม่ไม่หนูเป็นคนพูดจาน่ารักทุกคน หนูเป็นคนพูดจาน่ารักนะคะสวัสดี สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย แล้วสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะตอนนี้เราอยู่ที่อ่าราชประสงค์นะคะขอโทษนะคะขอไป แล้วก็เดี๋ยวเราจะ มีอินทผลัมมาแจกนะคะ เมื่อกี้เอาพาไปดูป้าเป้ามาแล้วนะคะทุกคน วันนี้เรามีอินทผลัมมาแจกนะคะแล้วก็ท่านใดยังอยากจะซื้อแล้วก็มีขายนะวันนี้ นี่ทุกคนเดี๋ยวจะเอาอะไรให้ดู ใบสั่ง กูไม่จ่ายมีอะไรปะ
เนี่ยแจกแล้วทำไม
อ่าเนี่ยค่ะท่านผู้ชมที่เหมามาแจกนะคะตอนนี้ แจกอินทผลัมอยู่นะคะ สวัสดี สามพัน ท่านโอ้โหท่านผู้ชมค่ะวันนี้สนุกสนานแน่นอน โอ๊ยร้อนทุกคน โอ๊ยหนูร้อน
จะขายไหมคะเนี่ยแจกแล้วนะ อันนี้พี่ เหมาสิบกล่องแต่ว่าเราทำเป็นกล่องเล็กมันจะได้เยอะกว่าเรามาแจกกันนะคะ อันนี้ก็เหลือแต่ของพี่อเล็กรอพี่อเล็กนะคะว่าจะเจอตอนไหนเพราะเมื่อวันที่เจ็ดเรามาแล้วแล้ว มันเร็วเกินไปเราก็เลยไม่ได้ทานให้พี่อเล็ก จะผาลามค่ะจะผาลามแจกค่ะคนละกล่องนะคะ
เนี่ย
ได้นะคะมีขายนะคะ
มีขายด้วยนะคะป้ารัฐดูยอดคนดู
บอกว่าท่านมีอินทผลัมมาแจกนะคะถ้าใครอยากจะเหมาแจกมวลชนสามารถแจกเราได้นะเหมาได้นะกล่องละหนึ่งร้อยบาท
สำหรับใครที่ยังอยากจะเหมาสามารถเหมาแจกได้นะคะตอนนี้ สวัสดีค่ะพ่ออะไรคะเนี่ย
เวลาเขายิงแก๊สน้ำตามาชุบน้ำแล้วก็คุม
เฮ้ยเฮ้ยหนูขอไว้ให้ทีมงาน
เอาหลายๆเอาให้ทีมงานกี่คนเอาไปเลย พ่อมาสองร้อยผืน เออยังมีเอาไปเลยเลยยังมีอีก
แนวหน้าปะแนวหน้าแนวหน้า หนูไม่รู้ไม่รู้หนูไม่รู้ก็คือตอนนี้ยังไม่สามารถเอารถส้มออกได้อะค่ะทุกคน
ได้รู้แต่อยู่อยู่
เย้
กระดอกตาลหายากของ
สวัสดีท่านผู้ชม สามพันห้าร้อย คนที่ยังอยู่ด้วยกันอยู่ขณะนี้นะคะ
อยู่นี่ใครตามมาเอาที
เออไปไปถ่ายมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็คือตอนนี้
ยังมีอยู่
มวลชนเยอะมากขอให้ทุกคนออกมานะคะออกมาแล้วก็มาช่วยเพื่อนเรานะคะวันนี้ขอให้เป็นวันที่เป็นคาร์ม็อบที่ใหญ่ที่สุดเป็นวันหนึ่งที่ เราจะ ออกมาเรียกร้องนะคะการจับเพื่อนเรามันไม่ได้ยุติธรรมเลย
หมดแล้ว
นะคะสำหรับอินทผลัมแจกวันนี้หมดแล้วนะคะท่านใดที่ต้องการบริจาคน้ำ
อ่าใช่
สามพันกว่าท่านคนดูท่านใดต้องการบริจาคน้ำเอามาบริจาคได้ที่รถคันนี้นะคะ
อินทผลัมมีมีขายนะ
ขึ้นไปเก็บภาพขบวนที่ยาวถึงนู้น
อ๋อ ขี้เกียจขึ้นไปเอง ทุกคนขบวนยาวจนถึงนู่นแล้วแยกแล้วนะคะรีบๆมากันนะคะเดี๋ยวมันจะเข้าพื้นที่ไม่ได้
ตำรวจไปแล้ว
ซื้อแจกได้นะอินทผลัมกล่องละร้อยจากกล่องละร้อยห้าสิบ
ซื้อแจกได้นะคะอินทผลัมกล่องละร้อยนะคะ สวัสดีท่านผู้ชม สามพัน กว่าท่านที่อยู่ตรงนี้ เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะวันนี้เราจะ นำทัพไปที่ไหนก็ไม่รู้แหละค่ะแต่ วันนี้